Hello everyone, my name is Supani Chana Joho. You can call me Teacher May. Today we learn subject math. กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ student วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนใน topic อะไรกันคะแน่นอนวันนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของการหาพื้นที่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีเนื้อหาสนุกๆอะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ student วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เรามาดูกันเลยในหนังสือเรียนของเรานะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 34 ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เราจะมาดูเลยก็คือภาพแรกนะคะ ในอย่างตัวอย่าง เขาจะมีรูปสามเหลี่ยมและมีตารางหน่วยแบบนี้มาให้เราก็คือจะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แบบนี้มาให้นะคะ และภาพที่ 2 ก็คือเราจะนำสามเหลี่ยมมาซ้อนทับกับตารางที่มีอยู่เราดูไปพร้อมๆกันนะคะลูก ในภาพนี้ดิฉันก็จะให้เรามาช่วยกันนับว่า เรามีตารางอยู่ในรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนั่นเองเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในรูปนี้ในภาพนี้เวลาที่เราจะนับนะคะลูกหลักเกณฑ์ในการนับก็คือ ถ้าเกิดว่าช่องไหนที่เป็นสี่เหลี่ยมเต็มช่องแบบนี้ ให้เรานับ 1 เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าในรูปนี้นะคะ มีช่องสี่เหลี่ยมที่มันเต็มรูปเลย มีกี่รูปคะก็คือ 2 3 แล้วก็ 4 นั่นเอง ส่วนช่องที่เหลือเรามาสังเกตดูดีๆนะคะ ช่องที่เหลือก็คือเป็นยังไงคะลูก ไม่เต็มสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาของเราเลย ถ้ามันไม่เต็มเราก็ดูค่ะลูก รูปแรกมันขาดไปเท่าไหร่ มันขาดไปเสี้ยวหนึ่ง รูปที่2มีอยู่เสี้ยวหนึ่งเราสามารถเอามาเติมและรวมกันได้ไหมคะ ถูกต้องเราสามารถเอามารวมกันได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น2รูปนี้รวมกันได้เป็น1ช่องนั่นเองค่ะ เรามีอยู่แล้ว4บวกฝั่งนี้1เป็น5ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลย เอามารวมกันกลายเป็น6ตรงนี้นะคะ เหมือนกันเป็น7แล้วก็8เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด8ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ student ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างที่ 3 อยู่ในหน้าที่ 36 ตัวอย่างนี้เขาให้รูปสามเหลี่ยม CNX เขาถามว่ามีพื้นที่กี่ตารางหน่วย ถ้า all student นะคะ เจอคำว่าตารางหน่วย แน่นอนค่ะ จะต้องเกี่ยวข้องกับไอ้ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆของเรา เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราก็จะนับว่าในช่องสามเหลี่ยมของเราเนี่ยค่ะ ในรูปสามเหลี่ยมเนาะ มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆทั้งหมดกี่ช่องเรามานับพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เอ๊ะแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ student หนูเห็นไหมคะว่าในเส้น CX ยังมีส่วนที่มันแบ่งครึ่งอยู่ คือมันไม่ได้เต็มสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้น teacher บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เต็มเราสามารถเอามารวมกันได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น2ช่องนี้รวมกันได้ 1 เรามีทั้งหมดกี่ช่องคะอ่านนับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ช่อง 2 ช่องรวมกันกลายเป็น 1 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ 1 ช่อง 2 แล้วเหลือเศษตัวนี้ เพราะฉะนั้นเรามีอยู่แล้ว 10 10 บวก 1 เป็น 11 บวก 1 เป็น 12 ซึ่งครึ่งหนึ่งของ 1 ก็คือ 0.5 นั่นเอง 12 บวก 0.5 จึงมีค่าเท่ากับ 12.5 ตารางหน่วยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในแบบฝึกหัดของเรา ในแบบฝึกหัดนะคะจะอยู่ในหน้าที่ 29 นั่นเอง เขาบอกว่าให้เราหาพื้นที่ในส่วนที่เราระบายสีของรูปสามเหลี่ยม โดยให้เรานับตาราง เพราะฉะนั้นคำตอบของ all student นะคะ จะต้องเป็นส่วนที่ระบายสีสีฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนข้างนอกเราไม่ต้องนำมานับ โอเคนะคะเรามาดูข้อนี้พร้อมๆกันค่ะ ว่าคำตอบที่เราได้จะได้เท่าไหร่เรามาช่วยกันนับพร้อมกันเลย ในข้อนี้จะมีอยู่ทั้งหมดกี่ตารางหน่วยนะมาดูพร้อมกันนะคะลูก ช่องไหนที่มันเต็มเราก็นับเป็น 1 ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6ช่องที่มันเต็มเลยเรามีอยู่ 6 ต่อมาเรามาดูสิคะว่าช่องเหล่านี้ช่องไหนบ้างที่สามารถรวมกันได้ใช่ไหม ช่องบนกับช่องล่างแน่นอนสามารถรวมกันได้ เรามี 6 แล้วก็เป็น 7 อันนี้ก็กลายเป็น 8 2 ช่องนี้รวมกันกลายเป็น 9 เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 จึงมีค่าเท่ากับ 9 ตารางหน่วย หน่วยนะคะ หนูอย่าลืมใส่หน่วยให้ teacher ด้วย ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรูปภาพเกี่ยวข้องกับตารางแบบนี้ หน่วยของเขาจะมีชื่อว่าตารางหน่วยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเวลาที่ all student ตอบ เราจะต้องตอบเป็นเลขไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในหน้านี้นะคะลูกจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย จะมีอยู่ทั้งหมด 12 ข้อนั่นคือหน้าที่ 29 และหน้าที่ 30 นะคะ ให้ all student ทำให้ finish จากนั้นให้ take photo นะคะ แล้วก็ send ในกลุ่มไลน์ให้ teacher ใส่ไว้ในอัลบั้มของเราให้เรียบร้อย โอเคนะคะ
โอเคค่ะสำหรับในคาบเรียนนี้ teacher หวังว่า all student จะได้รับความรู้และความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับ teacher นะคะ และสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปต่อยอดได้อีกด้วย See you again next time. Bye bye.